同学们好 สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับหานเราซืออีกแล้วนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะหานเราซือก็จะพาพวกเรามาทบทวนคำศัพท์เกี่ยวกับผลไม้ค่ะฉุยกัวฉุยกัวแปลว่าผลไม้ค่ะเชียงเจียวเชียงเจียวเชียงเจียวแปลว่ากล้วยค่ะเรามาดูคำศัพท์คำที่สองกันค่ะเฉาเหมยเฉาเหมยเฉาเหมยแปลว่าสตรอเบอรี่ค่ะว้าวมาดูคำศัพท์คำต่อไปค่ะเด็กๆเห็นไหมว่าเป็นภาพอะไรเอ่ยใช่แล้วค่ะเป็นภาพแตงโมนั่นเองค่ะออกเสียงตามเราซื้อค่ะซีกวาซีกวาซีกวาแปลว่าแตงโมค่ะคำศัพท์คำต่อไปค่ะผิงกัวผิงกัวผิงกัวแปลว่าแอปเปิ้ลค่ะอ่าเรามาดูคำศัพท์คำต่อไปค่ะเด็กๆออกเสียงตามเหล่าซื้อนะคะปัวหลัวปัวหลัวปัวหลัวแปลว่าสับปะรดนั่นเองเอาละค่ะเด็กๆเมื่อเราทบทวนคำศัพท์กันเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วเด็กๆก็จำคำศัพท์ได้แล้วใช่ไหมคะทีนี้มาช่วยเหล่าซื้อดูภาพใบงานสิคะว่าภาพนี้คือภาพอะไรเอ่ยใช่แล้วค่ะภาพกล้วยนะคะเด็กๆต้องตอบคำถามเหล่าซื้อให้ได้ก่อนนะคะว่ากล้วยภาษาจีนอ่านออกเสียงว่าอย่างไรเมื่อเด็กๆตอบคำถามเหล่าซื้อได้แล้วนะคะให้เด็กๆระบายสีรูปภาพที่กำหนดให้ดังต่อไปนี้ค่ะ好的，今天我们学到这儿，再见。